แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมพบกับกับผมนายกฤตชัย พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดรโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราจะมาคุยแนะนำสมาคมส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของภาคใต้สักนิดหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม
ครับ วันนี้เราลงใต้กันนะครับเพราะว่าที่ผมอยากจะคุยเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นห่วงพี่น้องประชาชนทางภาคใต้
ครับ
ซึ่งในช่วงนี้เกิดอุทกภัยอย่างหนักเลย
เนื่องจากว่าช่วงนี้พอดีอย่างว่าว่า
นะครับ ใช่ พายุ
ต้นต้นพายุ
พายุเข้าด้วยฝนตกแล้วก็น้ำท่วมนะครับวันนี้เราก็เลยมาคุยกันครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับนายสุไฮมี
ฝน
มะและนะครับท่านเป็นนายกสมาคมส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะครับและจะได้แนะนำกิจกรรมของสมาคมไปด้วยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะครับที่เราอยากจะส่งเสริมในการช่วยกันทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนสวัสดีครับคุณสุไฮมี
ใช่
มะและครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกย่อๆว่าท่านนายกสมาคมนะครับ
ครับผมครับ
ครับอ่าก่อนอื่นขอขอถามก่อนครับว่าตอนนี้สถานการณ์ทางภาคใต้เป็นอย่างไรบ้างครับผมเห็นน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ครับผมอ่าณเวลานี้น้ำท่วมเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ ก็คือตอนนี้แห้งเกือบอ่าเกือบพื้นเกือบเต็มพื้นที่แล้วครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เราท่วมกันมานานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
ครับผม อ่าอะไรนะครับขออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่วมท่วมมานานขนาดไหนแล้วครับ
อ่าสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยครับผม
อาทิตย์กว่าๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ความเดือดร้อนนี่เป็นอย่างไรบ้างครับพี่น้องประชาชน
ครับผมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีหลายรูปแบบครับก็คือบางหมู่บ้านเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเนี่ยหลายรอบครับก็คือน้ำไม่ได้มารอบเดียวครับ
อืมครับ
ตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ยก็คือจนถึงมกราเนี่ยบางหมู่บ้านก็มาถึงสี่รอบบางหมู่บ้านมาสองรอบก็มีประมาณนี้ครับก็คือแล้วแล้วแต่หมู่บ้านนะครับผม
ครับมันมาถี่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมก็มี อะไรนะครับผม
มาถี่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะหลายระลอกเลย
ใช่ครับผม
ครับส่วนมากหลักๆน้ำมันมาจากไหนฮะนอกจากฝน
ก็ก็คือ ก็คือหนึ่งหนึ่งน้ำน้ำมาจากเอ่อมาจากฝนตก
ครับ
นะครับแล้วก็สองก็มาจากเขื่อนอ่าบางลางที่ปล่อยน้ำมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็สามก็คือทะเลหนุนก็คือพายุเข้าเนี่ยครับผม
ครับอืมครับแล้วการช่วยเหลือของสมาคมในการลงพื้นที่นี่เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรฮะผมเห็นทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมากๆเลย
ครับผมในส่วนของสมาคมเนี่ยก็เป็นอ่าเป็นการให้กำลังใจเบื้องต้นนะครับผมก็คือไปช่วยในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งครับผม
ครับ ตรงนี้ลงไปทำถี่ขนาดไหนครับ
ก็ ลงไปทำหลายหมู่บ้านอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ครอบคลุมทั้งสามจังหวัดครับก็ เราก็เน้นในส่วนของหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหนักๆแล้วก็ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราก็เน้นบ้านที่เขา โดนโดนผลกระทบที่หนักที่สุดแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับอืมครับ อ้าวไหนๆเราวันนี้เรามีโอกาสคุยกันแล้วนะครับผมขออนุญาตเข้าในเรื่อง เอ่อเป็นทางการนิดนึงนะครับอยากจะให้แนะนำทางสมาคมนิดนึงครับว่าทางสมาคมส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนหรือตัวย่อสสพนะครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับหรือมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ่าครับผมในส่วนของกิจกรรมของสมาคมนะฮะเราก็ทำมาต่อเนื่องนะครับเราได้จดทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับก็คือนับเวลาจนนี้เนี่ยเกือบ สิบเอ็ด ปีแล้วในการในการที่เราจัดตั้งสมาคมขึ้นมาครับผม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสมาคมเนี่ยก็ได้ดำเนินกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมประชุมสัมมนาการส่งเสริมทักษะการทักษะของเยาวชนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยฮะ อย่างอย่างเช่นที่เป็นจุดเด่นเนี่ยก็เป็นการประกวดอาณาเขตของเยาวชนไทยมุสลิมแล้วก็การประกวด สวดมนต์หมู่ทำนองสรปัญญะของเยาวชนไทยพุทธชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมครับ
ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบนะครับก็ทางสมาคมก็ได้รับพระกรุณาจากพระองค์ทั้งทั้งทั้งสองพระองค์เนี่ยมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับผม
ครับ ครับ ตรงนี้จัดมากี่ครั้งแล้วฮะเนี่ย
ครับแล้วก็ ครั้งนี้ที่เราจัดไปแล้วเนี่ยถึงหกครั้งครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยถ้า ไม่มีสถานการณ์ในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยเราก็คงได้จัดในครั้งที่เจ็ดครับผม
อืมครับ
ครับผม
ครับแล้วกิจกรรมอย่างอื่นอีกล่ะครับ
ครับกิจกรรมอื่นๆก็ก็มีในเรื่องของไปเยี่ยม ไปเยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ป่วยติดเตียงในเรื่องของการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้การสร้างห้องน้ำให้กับผู้พิการแล้วก็ เด็กพิการอะไรต่างๆเนี่ยฮะที่เราได้ลงพื้นที่กันบ่อยๆครับผม
ครับ
ก็คือเพื่อที่จะสอนให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยให้ รับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นนะครับก็คือแบ่งปันกัน แบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันครับผม
ท่านท่านนายกครับขออนุญาตเรียนถามส่วนใหญ่เงินที่ทำกิจกรรมส่วนใหญ่แล้วได้จากไหนมาครับทางสมาคมอะครับ
อ๋อครับผมก็ส่วนใหญ่เนี่ยทางสมาคมก็จะได้รับการ การรับบริจาคจาก เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ พี่น้องในพื้นที่แล้วก็พี่น้องจากทั่วประเทศก็มีอยู่บ้างครับที่เรา ที่เราเปิดรับบริจาค เป็นบางครั้งบางคราวครับผม
อืมครับ กิจกรรมหลักๆในช่วงนี้ก็ถ้าที่ผมเห็นและติดตามมาก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องที่เกิดอุทกภัยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผม
ครับ เอ่อมีเสียงจากชาวบ้านอย่างไรบ้างฮะอยากจะสะท้อนให้สังคมได้รับรู้นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรจากทางภาครัฐหรือภาคเอกชน ตัวนี้พอจะบอกได้ไหมฮะ
ครับ ครับผมก็จากจากที่เสียงสะท้อนออกมานะครับก็คือในส่วนของภาคเอกชนที่เข้าไปในใน
ครับ
แม้แต่จะมีสถานการณ์ใดก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ภาคประชาชนเนี่ยเขาไปช่วยในการเบื้องต้นก่อนนะครับในส่วนของภาครัฐเนี่ย เขาก็มีการช่วยเหมือนกันแต่ว่าอาจจะล่าช้าด้วย ข้อบังคับหรือกฎระเบียบทางทางราชการเนี่ยอันนี้ก็ผม ไม่อาจที่จะไปพูดได้นะฮะแต่ว่าในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าไปช่วยเหลือทันทีในการในการที่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆครับผม
ฮะ
อืม
อืมแล้วแล้วแล้ว
ก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็ดีใจครับที่ที่ทางกลุ่มอ่ากลุ่มแรกๆก็อาจจะเป็นกลุ่มภาคประชาชนที่ไปช่วย พี่น้องประชาชนก่อนครับผม
อืม
ส่วนใหญ่กิจกรรมหลักจะเป็นอะไรฮะที่ที่ที่ทางสมาคมส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนนะฮะ
กิจกรรมส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเป็นกิจกิจเอ่อกิจกรรมหลักเลยที่ทางสมาคมตั้งไว้ฮะพอพอจะ ให้
ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเราก็เน้นทั้งสี่ด้านนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการศึกษา
ครับ
ศาสนาวัฒนธรรมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ยาเสพติดครับผมสี่หลักสี่ประเด็นหลักๆที่เราได้ทำกิจกรรมมาโดยตลอดครับผม
อ๋ออ้าว
อืม
ครับผมนอกเหนือจากประเด็น
งั้นเราเราเราเอาทีละประเด็นเลยได้ไหมฮะอย่างการศึกษานี่เราพบปัญหาอะไรบ้างฮะในเรื่องของการศึกษาทางภาคใต้ที่อยู่ในพื้นที่เรา
ได้ครับผม อ่าครับผมอ่าประเด็นของการศึกษาเนี่ยก็คือหนึ่งอ่าเราจะพบเด็กที่อ่าที่อยู่ในระดับประถมเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเขียนหนังสือไม่ค่อยได้ครับผม
ครับ เด็กประถมเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
เกิดจากอะไรฮะ
อาจจะเกิดอ่าด้วยสิ่งอ่าด้วยแวดล้อมของอ่าของชุมชนหรือของอ่าบริเวณอ่าบริเวณโรงเรียนด้วยครับก็คือส่วนใหญ่เด็กที่นี่เนี่ยเขาอาจจะพูดภาษามลายูเป็นอ่าสัส่วนใหญ่ครับผม
อืม เพราะหนังสือมันมันเป็นตำราไทยถูกไหมฮะท่านท่านท่านนายก
ครับ
ใช่ครับผม
มันก็เลยเด็กก็ต้องมานั่งเรียนเรียนปรับใหม่หรือเปล่าฮะเรียนถามนิดหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะได้
ครับก็
ทางกระทรวงได้รับทราบ
อ่าครับผมก็คือส่วนใหญ่ที่ผมไปสัมผัสมาเนี่ยเด็กอ่าบางบางบางคนเนี่ยเด็กก็อยู่ป สี่ ป ห้าแล้วก็ยังอ่าเขียนหนังสือไม่ค่อยออกอ่าอ่านหนังสือไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
ส่วนใหญ่ในพื้นที่ใช้ภาษาอะไรฮะยาวีครับเรียนในสถาน
ใช้ภาษามาลายูครับผมภาษายาวีเป็นภาษาเขียนครับผม
อ๋อมาลายูอ๋อ อ๋อ
อืม
เอางี้เราจะแก้ปัญหาไงครับดังทางสมาคมก็มีมีมีอาจารย์สอนภาษาไทยไปไปไปสอนไหมฮะหรือว่า
ก็คือ อ่าผมเท่าที่สัมผัสกับเด็กมาเนี่ยบางที อ่าบางทีเนี่ยครูกับเด็กเนี่ยก็อาจจะพูดภาษาท้องถิ่นเนี่ยฮะ
ครับ อืม
ครับ
มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยอาจจะ คุ้นเคยกับภาษาพื้นอ่าพื้นที่แล้วก็ครูอาจจะไม่ได้
อืม
อ่าสนใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียนตามรับตำรา
ครับผม
อืม
ผมผมก็เลยอยากจะอ่าเขาเรียกถ้าถ้าถ้าฝากถึงกระทรวงได้ก็อยากจะให้เน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของอ่าระดับระดับครูผู้สอนก่อนนะครับผม
ครับ
อืมเพราะอะไรครับ
เพราะถ้าถ้าคิดว่าครูเขาใส่ใจแล้วก็ครูมีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยอ่ามีคนเขาเรียกกันเลยนะครับผมผมอาจจะใช้คำไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ครับครับ
อาจจะ อ่าให้ครูเนี่ยมีสำนึก มีจิตสำนึกที่จะอ่าสอนบุตรหลานเนี่ยมากขึ้นนะครับผม
อืม
ผมคิดว่าถ้าครูเขามีมีจิตสำนึกที่จะสอนมากขึ้นเนี่ยผมว่าเด็กก็อ่าคงไม่ได้รับผลกระทบขนาดนี้ครับผม
แสดงว่า นายกไปเจอปัญหามาแล้วแต่ว่าก็พูดออกอากาศไม่ได้ถูกไหมฮะ
มันเกิดจากการเอาใจใส่หรือเปล่าครับว่าคุณครูเอาใจใส่กับเด็กๆเยาวชนน้อยไปนิดนึง
ครับผม
มันอยู่ที่ผู้บริหารโรงเรียนไหมคุณครู
หรือ อ่าหรือว่าเกิดจากคุณครูพยายามสอนภาษาท้องถิ่นมากโดยที่ลืมคำนึงถึงภาษากลางซึ่งเด็กจะต้องใช้ในอนาคต
ไปตามมาตรฐานเรียนใน
อ่าฮะ
สูงขึ้นนะ
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะท่านนายก
อ่า ผมก็คิดว่า <laughs> ประมาณนี้นะครับผม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมเข้าใจนายกอะนะ
อือฮึ
ใช่ครับผม
ครับ
โอเค
อ่าแล้วปัญหาด้านการศึกษาอ่าแล้วครับครับมีอะไรต่อเชิญเลยครับ
ผมผมไม่ อ่าไม่ผมผมไม่ทราบว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยอ่าเขาเรียกครูแต่ละคนที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาใส่ใจมากอ่ามากน้อยแค่ไหนกับกับอ่า เขาเรียกกันนะความรับผิดชอบของของครูเองอะไรประมาณนี้ฮะถึงถึงทำให้เด็กเนี่ยอ่า เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
หรือเด็กบางคนยังไม่ยังไม่ยังไม่แบบยังไม่พูดภาษาไทยก็มีครับผม
ครับ อ๋อเด็กบางคนก็ไม่พูดเลย
อ่าอาจจะพูดแบบพูดไม่ได้ไม่เต็มร้อยครับอาจจะพูดแบบยังยังติดติดขัดขัดอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม ครับ อืม ไม่ได้เกิดจากเอ่อสภาพครอบครัวที่ไม่ต้องการให้เรียนภาษาภาคกลางหรือใช่ไหมฮะ
ผมว่าตอนนี้ยุคเปลี่ยนแล้วครับผมถ้าย้อนไปสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมว่าอาจตรงนี้มีส่วนนะครับแต่ว่าในยุคของของปัจจุบันเนี่ยผมว่าทุกครัวเรือนเนี่ยเขาก็ส่งเสริมให้ลูกเนี่ยได้เรียนหนังสือมากขึ้นแล้วครับผม
อืม ครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อ่าแล้วปัญหาด้านการศึกษาเจออะไรอีกครับนอกจากเด็กพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้แล้ว มีอีกไหมฮะ
อ่า ส่วนใหญ่ผมก็เจอประมาณประมาณนี้อ่าครับผมในเรื่องของการศึกษา
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของอ่าอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะฮะแต่
อ่ะ
อ่า
ว่า
ครับ
เชิญ
อ่าตอนนี้เนี่ยในในส่วนของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเกิดโรงเรียนเอกชนสอนศาสนามากขึ้นครับผม
ครับ
ครับแต่ว่าผมก็ก็คิดว่า ถ้าเขาเรียกกันถ้ารัฐบาลเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของอ่าการเรียนรู้ศาสนาเนี่ยให้ไปอยู่โรงเรียนของรัฐเนี่ยผมว่าคงคงไม่ต้องให้เพิ่มงบประมาณเพื่อไปเขาเรียกไปลงทุนกับโรงเรียนเอกชนอ่าแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมผมว่าถ้ารัฐเนี่ย
อืม
ให้ความสำคัญกับโรงเรียนของรัฐที่มีอยู่แล้วแต่ละแต่ละอำเภอแต่ละท้องถิ่นเนี่ยไปส่งเสริมแล้วก็ จ้างบุคลากรที่มีความรู้ด้านศาสนานี่มาสอนโรงเรียนของรัฐเลยเนี่ย ผม
ครับ
อืม
ว่าตรงนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท่านนายกกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดโรงเรียนรัฐมีประสิทธิภาพดีกว่านี้เด็กก็ไม่ต้องไปเสียเงินไปเรียนโรงเรียนเอกชนถูกไหมฮะ
อืม
เอ่อครับผมส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยอ่าโรงเรียนเอกชนเนี่ยเด็กก็ไม่ได้ไม่ได้เสียค่าเทอมอะไรมากมายครับ
ครับ ครับ
ก็คือเนื่องจากอ่า งบประมาณของรัฐเนี่ยไปส่งเสริมอ่าเขาเรียกไปส่งเสริมโรงพยาบาลอ่าโรงโรงเรียนของเอกชนอยู่แล้วครับผม
ครับอืม
ก็เลยทำให้โรงเรียนเอกชนที่นี่เนี่ยเขากินเงินเดือนของรัฐ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เก็บค่าเทอมกับกับกับผู้ปกครองครับผม
อ๋อเหรอ
เอกชนกินเงินเดือนของรัฐเหรอฮะ
ใช่ครับผม
โอ้
อ้าวหน่วยงานไหนครับโทษทีก็คือกระทรวง
เราเพิ่งรู้นะ
อ่า
ศึกษาธิการ
อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับถ้า
ฟังแล้วงง
ครับ
ผิดไปผมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็เป็นเป็นอ่าเป็นสชครับเป็นการศึกษาอ่าเขาเรียกอะไรการศึกษาเอกชนนะครับผม
อ่าฮะ
อ๋อการศึกษาเอกชน อันนี้เราไม่รู้ข้อมูล
สชครับที่ที่ชื่อสช
อันนี้อันนี้อันนี้เราไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะแต่ผมเชื่ออย่างว่าคุณครูโรงเรียนรัฐก็น่าจะเป็นคุณครูโรงเรียนรัฐแต่บางทีคุณครูโรงเรียนรัฐก็อาจจะมาสอนเอกชน
ก็เลยไม่กล้าซักต่อ
ด้วยก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะอันนี้เรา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 ไม่ว่า
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เห
ไม่ใช่
ครับก็คือมีมีอ่าครูของรัฐก็คือเป็นครูของรัฐเลยครับก็คือครูเอกชนก็จะเป็นครูของเอกชนเลยครับผม
รอฮะ ครับ อืม
แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นกับขึ้นกับสพทนี่ถูกไหมการการศึกษา
ก็ขึ้น อ่าขึ้นอ่าของกระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วครับผม
การขั้นพื้นฐาน อ่าใช่
ครับ
อ่าไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า
ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยวันนี้เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ
รับทราบไป
เพราะว่าที่ผมทำรายการในวันนี้และอยากจะคุยกับท่านนายกเนี่ยคือเราเป็นห่วงพี่น้องทางภาคใต้
ครับผม แล้ว
นะครับ
ครับผม
ในเรื่องวัฒนธรรม
ปัญหา ด้านยาเสพติดเอาขอยาเสพติดก่อน
การศึกษาไปแล้ว ไม่เอาเอาทีละหัวข้อสิอาจารย์
ไม่เอาอ่ะเอาทีหัวข้อ
อ่าเอาวัฒนธรรมก่อนนะอาจารย์ขออนุญาต
เอาคุณเขียววัฒนธรรมบอกวัฒนธรรมผมอยู่ที่สี่
อ่า ไม่ไม่แต่กี้ท่านผมเห็นท่านนายกบอกอันที่สองนะ
อาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ท่านนายกบอกอันที่สองอ่าวัฒนธรรม
อาเชิญครับ
มีปัญหาอะไรบ้างฮะเท่าที่เราไปทำกิจกรรมแล้วเจอปัญหา
ครับในเรื่องของ อ่า วัฒนธรรมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอไม่เคยเจอปัญหาครับผม
ครับ
ครับ
ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะอ่าในเรื่องในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยก็คือสอดคล้องกับอ่าบริบทพื้นที่อยู่แล้วครับผม
ครับ
อืม
และการส่งเสริมจากภาครัฐล่ะครับ
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างฮะว่าควรจะส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมให้มันดีกว่านี้ไหมหรือว่ามีไอเดียอะไรบ้างไหมฮะ
อ๋อครับผมก็ในในส่วนของอ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับ อ่าวัฒนธรรมเนี่ยผมก็ คิดว่ารัฐเนี่ยก็มีการการส่งเสริมอยู่แล้วครับแต่ว่ามมอ่ามากหรือน้อยเนี่ยอันนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีการจัดกิจกรรมอ่าตั้งตั้งแต่ระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดอยู่แล้วครับผม
อืมครับ
ก็ส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยอ่าจะถ้าถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือปัญหาละเอียดอ่อนนะครับก็คือทำให้บางบางวัฒนธรรมเนี่ยหายไปโดยที่ศาสนานำวัฒนธรรมครับผม
อืมบอกได้ไหมฮะวัฒนธรรมอะไรฮะที่คิดว่าหายไป
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหม้อย่งครับหม้อย่งแล้วก็ปัญจศีลัตอะไรประมาณเนี้ยเพราะจะเกี่ยวข้องกับศาสนาด้วย
อืม
จะมีผลกระทบกับศาสนาด้วยครับเพราะบางอย่างเนี่ยต้องโหมโรงครับต้องไหว้ครูอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยทำให้กิจกรรมอ่าวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปอะครับ
อืม ซึ่งเราไม่เคยได้ยินเลยนะอาจารย์โรจน์ผมก็ไม่เคยได้ยินเลยนะว่ามี
ครับผมหลาย
จริงจริง
วัฒนธรรมตรงนี้มีกิจกรรมตรงนี้อยู่
จริงๆอ๋อเดี๋ยวเรียนเรียนถามท่านนายกปัญจศีลัตนี่ก็คือทางทางทางมันเป็นกีฬาที่เกี่ยวกับสืบทางสืบสานทางวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผมอ่าในเรื่องของปัญจศีลัตเนี่ยมีหลายแบบครับก็คือปัญจศีลัตแบบอ่าแบบรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบอ่าที่เขาไปแข่ง
ใช่โอลิมปิก
อ่าเขาเรียกเอเชียนเกมอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ่า
อันนี้ก็คือแบบไล่ลำแบบปกติก็
อ๋อ
อ๋อ
คือโดยที่ไม่ต้องมาไหว้ครู
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
ครับ
แต่ว่ากิจอ่าปัญจศีลัตแบบระดับหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีแบบอ่าเครื่องเส้นเครื่องอะไรต่อมีอะไรแบบ
อืม
อื
โบราณนะครับแบบ
ม
แบบคล้ายๆก็คือแบบฮินดูเก่าอะครับ
ครับครับ
อืมครับอ๋อ
แต่
ครับผม
ตรง
ปัจจุบันนี้ก็น้อยลง
เนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นพื้นที่ของฮินดูเก่าประมาณนี้ครับผม
อ๋อ ครับ
อ๋อ
อ่าท่านนายก
ก็เลยทำให้บางอย่างเนี่ยหายไปครับผม
ครับผมขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาต่อนะครับถ้ามีเรื่องของวัฒนธรรมอีกเดี๋ยวท่านนายกพูดต่อได้เลยในช่วงหน้านะครับขออนุญาตพักเบรกแป๊บ
ใช่มาก็
ได้ครับ
หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับท่านนายกสมาคมส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนสสพกันต่อครับพักเบรกพบกันช่วงหน้าครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด